เภสัชอุตสาหการ เภสัชโรงงานเรียนแล้วได้อะไร
ได้ทำยาไงเภสัชโรงงานเนี่ยนะเราอาจจะได้ทำยาตั้งแต่อยู่ในกระดาษยันออกมาเป็นเม็ดออกสู่ท้องตลาดเลยเพื่อนเล่าให้ฟังว่าอยู่ในโรงงานเนี่ยมันมีกี่ฝ่ายมันมีอะไรมาก ฝ่ายแรกครับจะเป็นฝ่าย R&D ฝ่าย R&D เนี่ยจะเป็นคนตั้ง concept เลยจะได้อ่าน paper เยอะมาก สมมุติถ้าเราเนี่ยอยากทำยาเม็ดรักษาโรคหัวใจ เราเนี่ยจะต้องใช้สารอะไร จะต้องมีสารประกอบอะไรมั่งเพื่อประกอบให้มันเป็นเม็ด แล้วฝ่ายต่อมาที่จะรับช่วงต่อจากฝั่ง R&D นะนั่นคือฝั่ง Production ฝั่ง Production เนี่ยจะมีหน้าที่ทำให้ความฝันของฝ่าย R&D เนี่ยมันสามารถเพิ่มปริมาณได้ ฝั่ง Production เนี่ยจะทำให้ยาเม็ดแค่เม็ดเดียวเนี่ยเกิดการกระจายออกกลายเป็นแสนเป็นล้านเม็ดเพราะพี่เบนต้องบอกงี้ว่ายาเม็ดน่ะถ้ามันกินคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์เป็นวงกว้างเนาะฝั่ง Production เนี่ยจะคุมคนคุมเครื่องจักรแล้วก็ผลิตยาเนี่ยให้มันได้เยอะๆ แล้วฝั่งต่อมานะที่จะรับยาจากฝั่ง Production เนี่ยจะเป็นฝ่าย QC ฝ่าย QC เนี่ยนะจะเอายาจากฝั่ง Production เนี่ยมาตรวจสอบคุณภาพว่ามีสารออกฤทธิ์ไหม หรือมีตัวที่เกิดโทษกับร่างกายไหม แล้วฝ่ายสุดท้ายครับในโรงงานเรียกได้ว่ารับจบจากทั้งหมด นั่นคือฝ่าย QA ฝ่าย QA เนี่ยจะดูกระบวนการทั้งหมดเลยตั้งแต่ R&D Production QC ว่าไอยาตัวนี้ที่ออกมาเป็นเม็ดเนี่ยมันพร้อมแล้วใช่ไหมที่เราจะปล่อยออกสู่โลก และนี่ก็คือการเดินทางของยาตั้งแต่กระดาษจนกลายเป็นยาเม็ดที่เรากินกัน และนี่ก็คือคำตอบนะว่าเภสัชโรงงานเนี่ยเป็นเราได้อะไรบ้าง คนไหนที่มีคำถามก็พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวพี่เบนเล่าให้ฟังเพิ่มครับ